เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ เรื่องราวเกี่ยวกับปัญหาอาการบาดเจ็บและสภาพความฟิตของนักเตะภายในทีมของเรา ก่อนเกมนัดสำคัญที่ทางลิเวอร์พูลมีโปรแกรมเปิดสนามแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของทางไก่เดือยทองท็อตแนมฮอตสเปอร์ในคืนวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้ เมื่อนี้เป็นโปรแกรมที่อาจจะส่งให้ทีมของเราผงาดคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้มาครองได้ ดังนั้นทีมของเราจึงต้องการจะมีตัวเลือกให้ใช้งานมากที่สุดเท่าที่จะสามารถเป็นไปได้ และหนึ่งในตำแหน่งที่เราต้องมีการจับตาดูเป็นการพิเศษก็คือในตำแหน่งแบ็คขวานั่นเอง หลังจากตัวของทางคอนอร์แบรดลีย์แบ็คขวาดาวรุ่งอนาคตไกลของทีมเราก็เพิ่งจะหายกลับมาจากอาการบาดเจ็บยาวทำให้เจ้าตัวไม่สามารถที่จะลงสนามเต็มเกมได้ หรือแม้กระทั่งในรายของทางเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์แบ็คขวารองกัปตันทีมของเราเอง เขาก็เป็นอีกหนึ่งคนที่เพิ่งจะหายกลับมาจากอาการบาดเจ็บ และเพิ่งจะสามารถกลับมาลงสนามได้เป็นตัวสำรองในเกมการแข่งขันเมื่อสุดสัปดาห์ที่แล้ว ที่ทีมของเราสามารถจะบุกไปคว้าชัยชนะเหนือทางจิ้งจอกสีน้ำเงินเลสเตอร์ซิตี้ที่สนามคิงพาวเวอร์สเตเดียมมาได้ 1-0 โดยที่ตัวของทางเทรนต์เองก็สวมบทเป็น super sub ทำประตูชัยในเกมการแข่งขันนัดดังกล่าว ล่าสุดทางอาร์เน่อสล็อตนายใหญ่ดัชแมนของเราก็มีการออกมาอัปเดตความคืบหน้าเกี่ยวกับเรื่องสภาพความฟิตของตัวแบรดลีย์เป็นการเฉพาะ หลังจากในการแข่งขันฤดูกาลนี้ เจ้าตัวก็มักจะเจอกับปัญหาอาการบาดเจ็บและสภาพความฟิตตามเล่นงานเขาอยู่เป็นนิจ จึงทำให้เขามีโอกาสลงสนามเต็ม 90 นาทีให้กับทีมของเราไปเพียงแค่ 2 นัดเท่านั้น จากการลงสนามทั้งสิ้น 17 นัดในการแข่งขันทุกรายการให้กับทีมของเรา ทั้งนี้เขาเองยังพลาดการลงสนามไปมากถึง 14 นัดในการแข่งขันฤดูกาลนี้จากอาการบาดเจ็บในหลายโอกาส ซึ่งรวมทั้งสิ้นถึง 3 ครั้งด้วยกัน ซึ่งส่วนใหญ่แล้วก็มักจะเป็นปัญหาอาการบาดเจ็บซ้ำซากที่บริเวณแฮมสตริงของเขาอีกด้วย ล่าสุดตัวของทางสล็อตก็ได้ชี้ชัดเลยว่ายังในตอนนี้ตัวของทางแบรดลีย์เองก็ใกล้จะกลับมาฟิตพร้อมเต็มที่อีกครั้ง และมันก็มีโอกาสที่เจ้าตัวจะได้ลงสนามเต็ม 90 นาทีในเร็ววันนี้อีกด้วย เขาใกล้ที่จะกลับมาลงสนาม 90 นาทีได้แล้วนะ ซึ่งมันเป็นปกติกับการที่คุณสามารถจะลงเล่น 70 นาทีมาแล้ว 2 ครั้ง ซึ่งมันก็แสดงให้เห็นเลยว่าคุณใกล้ที่จะกลับมาฟิตเต็มที่อีกครั้งหนึ่ง สล็อตกล่าว แต่เราจะมีการดูแลเขาอย่างดีที่สุดเท่าที่เราจะสามารถเป็นไปได้ เพราะเขาเองก็เจอกับปัญหาอาการบาดเจ็บในลักษณะเดิมมาถึง 2 ครั้ง 2 คราด้วยกัน เราต้องมารอดูกันว่าสุดท้ายเขาจะสามารถเล่นเต็มเกมได้แล้วหรือไม่ ไหนๆก็เปิดประเด็นมาด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับปัญหาอาการบาดเจ็บและสภาพความฟิตของนักเตะภายในทีมของเรากันไปแล้ว ข่าวต่อไปของวันนี้เราจะขยับมาดูอีกคนหนึ่งที่น่าสนใจอย่างยิ่งกันบ้าง เขาคนนั้นก็คือในรายของทางโจโกเมส ดาวเตะสารพัดประโยชน์ของทีมเรานั่นเอง หลังจากเจ้าตัวก็ดันมาโชคร้ายได้รับบาดเจ็บระหว่างเกมการแข่งขันในศึก FA คัพรอบที่ 4 ที่เราปราชัยแบบสุดช็อกให้กับทางพลีมัธอัลกายจอดป้ายในการแข่งขันที่เรียกได้ว่าเก่าแก่ที่สุดในวงการฟุตบอลเลยก็ว่าได้ อย่างไรก็ตามในแรกเริ่มเดิมทีนั้นมันก็เป็นที่คาดหมายกันว่าตัวของทางโกเมสจำเป็นจะต้องใช้เวลาในการพักรักษาตัวยาวนาน 3 เดือนด้วยกัน ซึ่งหมายความว่าเรายังคงมีโอกาสจะได้เห็นเขากลับมาลงสนามช่วยเหลือทีมของเราในช่วงท้ายฤดูกาลนี้ได้ ทั้งนี้ตัวของทางอาร์เนอร์สล็อตเองก็มีการออกมาประกาศข่าวดี ซึ่งก็เป็นไปตามแผนการที่เรามีการวางเอาไว้ตั้งแต่ต้นสำหรับกระบวนการฟื้นฟูสภาพร่างกายของทางโกเมสในครั้งนี้ด้วย หากโจโกเมสสามารถฟื้นตัวกลับมาได้ดี บางทีก็อาจจะมีโอกาสกลับมาลงสนามช่วยเหลือทีมของเราได้ในช่วง1หรือ2เกมสุดท้ายของฤดูกาลนี้นะ สล็อตกล่าว แต่ณเวลานี้เขายังไม่สามารถที่จะกลับมาลงฝึกซ้อมร่วมกับทีมของเราได้ แต่มันก็ใกล้เคียงมากๆแล้วกับการที่เขาจะกลับมาฝึกซ้อมได้อีกครั้งหนึ่ง ในตอนนี้คุณก็ได้เห็นกันมาแล้วว่าเขาต้องหายหน้าจากทีมของเราไปค่อนข้างจะยาวกันเลยทีเดียวนะ แล้วเราก็เพิ่งจะมีการพูดหารือเกี่ยวกับเรื่องสภาพความฟิตของทางครอนอร์แบดลีย์ไป ซึ่งเขาเองก็ต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งเช่นเดียวกัน กว่าที่เจ้าตัวจะสามารถกลับมาฟิตพร้อมเต็มที่ได้อีกครั้ง ผมคิดว่าสำหรับในรายของทางโกเมสก็อย่างที่ได้บอกไปแล้วเมื่อสักครู่ว่าเขายังคงมีโอกาสที่จะกลับมาลงสนามให้กับทีมของเราได้ในช่วงเกมการแข่งขันนัดสุดท้าย บางทีอาจจะเป็น 2 เกมสุดท้าย หรือแม้กระทั่งอาจจะเป็น 3 เกมสุดท้ายเลยด้วยซ้ำไป หากกระบวนการฟื้นฟูสภาพร่างกายของเขาเป็นไปตามแนวทางที่เรามีการวางเอาไว้ จากคำยืนยันดังกล่าวข้างต้นของทางสล็อตมันก็จะเป็นการยุติกระแสข่าวลือที่มีการแพร่สะพัดและพยายามจะโหมข่าวขึ้นมาในช่วงก่อนหน้านี้ว่าตัวของทางโกเมสอาจจะต้องปิดเทอมในการแข่งขันฤดูกาลนี้ไปก่อนเพื่อน เพียงแต่ว่าการลงเล่นของเขานั้นอาจจะไม่ได้มากมายนะในช่วงท้ายซีซั่น เมื่อเปิดประเด็นมาที่เรื่องราวเกี่ยวกับปัญหาอาการบาดเจ็บและสภาพความฟิตของนักเตะภายในทีมของเรากันไปแล้ว ข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูความพร้อมของทีมคู่แข่งของเราในช่วงสุดสัปดาห์นี้อย่างทางท็อตแนมฮอสเปอร์กันบ้าง มาทางอังเก้ปอสเตโคกรูนายใหญ่ของพวกเขาก็มีการออกมาชี้ชัดเลยว่าความพร้อมล่าสุดของทางยอดทีมจากกรุงลอนดอนนั้นแทบจะไม่ได้มีความแตกต่างใดๆเลยกับเกมการแข่งขันนัดล่าสุดที่พวกเขาเพิ่งเผชิญหน้ากับทางเจ้าป่านอตติงแฮมฟอเรสต์มา ซึ่งมันก็หมายความว่าในรายของทางซนฮึงมินสตาร์ดังกัปตันทีมของพวกเขาและเป็นดาวเตะทีมชาติเกาหลีใต้ซึ่งก็เป็นที่ชื่นชอบของบรรดาแฟนบอลชาวไทยของเราหลายต่อหลายคนก็จะยังไม่พร้อมลงสนามในการแข่งขันที่พวกเขาต้องยกพลบุกมาเยือนที่สนามแอนฟิลด์ของเราในคืนวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้ด้วยเหมือนกัน สำหรับเรื่องสภาพความพร้อมล่าสุดของทีมเรานั้น มันยังคงไม่มีความเปลี่ยนแปลงใดๆ เมื่อไปเปรียบเทียบกับเกมการแข่งขันนัดล่าสุดของเราที่เพิ่งจะเผชิญหน้ากับทาง Nottingham Forest มานะปอสเตโคกรูกล่าว นักเตะที่พร้อมลงสนามในเกมการแข่งขันนัดที่แล้ว ก็ยังคงมีความพร้อมในเกมการแข่งขันนัดนี้เช่นเดียวกัน แล้วหากเราไปพูดในเชิงของการฟื้นฟูสภาพร่างกายกลับมา มันก็เหลือแค่เพียงตัวของทางซนฮึงมินเท่านั้นที่ยังคงอยู่ในกระบวนการดังกล่าวข้างต้น แม้กระนั้นเราก็ได้เห็นว่าเขาก็มีพัฒนาการขึ้นมาในการฟื้นฟูสภาพร่างกายของเขามาตามลำดับ แต่ว่าเขาเองน่าจะยังไม่พร้อมสำหรับการลงเล่นส่วนใดส่วนหนึ่งของเกมวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้นะ ทั้งนี้ตัวของทางปอสเตโคกรูยังมีการเอ่ยออกไปอีกด้วยว่ามันมีโอกาสที่เขาจะมีการหมุนเวียนนักเตะที่จะลงสนามในเกมวันอาทิตย์นี้ หลังจากพวกเขามีโปรแกรมสำคัญในการแข่งขันรอบตัดเชือกของศึกยูโรปาลีกอีกด้วย หากคุณดูโปรแกรมการแข่งขันที่รอเราอยู่เห็นได้ชัดว่าคืนวันพฤหัสบดีนี้จะเป็นค่ำคืนที่มีความสำคัญสำหรับทีมของเรานะปอสเตโคกรูกล่าวต่อ ดังนั้นมันจะมีช่วงเวลาให้เราพักผ่อนค่อนข้างจะน้อยมากๆ และเราก็จำเป็นที่จะต้องลงสนามแบบติดๆกันเลย ดังนั้นเราจะมีการพิจารณาถึงโอกาสในการหมุนเวียนนักเตะเพื่อรักษาสภาพความฟิตของพวกเขาเอาไว้ มันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยกับการที่คุณจะส่งนักเตะหน้าเดิมลงสนามในโปรแกรมการแข่งขันที่ค่อนข้างจะชุกแบบนี้ เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้พ่อแม่จะขอพาเพื่อนๆ ขยับมาดูการออกมาแสดงความคิดเห็นของทางอาร์เนอร์สล็อตนายใหญ่ดัชแมนของเรากันบ้าง หลังจากก่อนหน้านี้เราก็ได้เห็นตัวของทางริชาร์ดคีกูรูด้านฟุตบอลคนดังที่ทำงานให้กับสื่อหลายสำนักในประเทศอังกฤษ อยู่ดีๆก็เหมือนว่าเขาอยากจะออกมาหาแสงอย่างไงอย่างนั้น และมีการชี้ชัดลงมาเลยว่าการที่ทางลิเวอร์พูลของเราใกล้จะประสบความสำเร็จในการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกมาครองได้ในการแข่งขันฤดูกาลนี้นั้นมันหาใช่ความสามารถที่แท้จริงของทีมเราไม่ แต่การที่เราสามารถที่จะทำเช่นนั้นได้ มันเกิดเพราะปัจจัยภายนอกกับการที่บรรดาสโมสรคู่แข่งอื่นๆร่วมศึกพรีเมียร์ลีกของเรานัดกันฟอร์มตกกันหมด จึงทำให้มันไม่มีคู่แข่งขึ้นมาท้าแย่งชิงตำแหน่ง โดยที่ตัวของเขาเองก็ยังมีการแสดงความคิดเห็นต่อเนื่องไปอีกด้วยว่าหากเป็นในการแข่งขันฤดูกาลต่อไปลิเวอร์พูลจะหมดสิทธิ์ขึ้นมาคว้าแชมป์ได้แบบนี้ เมื่อบรรดาคู่แข่งของเราสามารถกลับมาสู่ฟอร์มการเล่นที่ดีที่สุดได้อีกครั้ง จากคำปรามาสดังกล่าวข้างต้นก็มีนักข่าวเอาประเด็นนี้ก็มาสอบถามความคิดเห็นของตัวสล็อตเองเลย กับการที่มีการกล่าวอ้างว่าการแข่งขันพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้มันอ่อนแอลงหากไปเปรียบเทียบกับซีซั่นอื่นที่ผ่านมา ซึ่งสล็อตเองกลับไม่เห็นด้วยอย่างสิ้นเชิง ทุกคนสามารถมีความคิดเห็นของตัวเองได้นะ สล็อตกล่าว และผมก็มองโลกในแง่บวกด้วยนะ กับการที่คุณสามารถออกมาแชร์ความคิดเห็นของคุณให้ทุกคนได้รับทราบ ตราบใดที่มันมาจากความคิดเห็นของคุณจริงๆ มันก็ถือว่าเป็นเรื่องที่สวยงามเสมอนะ สิ่งเดียวที่ผมสามารถบอกได้จากประสบการณ์ที่ผมได้พบเจอมาในการแข่งขันฤดูกาลนี้ก็คือ มันไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นไปกว่าการที่คุณขึ้นมาอยู่ในท็อป 5 ของตารางได้อีกแล้ว เพราะในความคิดเห็นส่วนตัวของผมแล้วลีกนี้มันเป็นลีกที่ยากยิ่งจริง ๆ มันไม่มีเกมไหนเลยแม้แต่เกมเดียวที่จะบอกได้ว่ามันเป็นเกมที่ง่าย แค่เพียงเรื่องเหล่านี้มันก็สามารถที่จะบ่งบอกอะไรกับคุณได้มากมายอยู่แล้ว จริงไหมล่ะ แล้วเราก็คงจะไม่ใช่ทีมเดียวหรอกนะ ที่ต้องประสบพบเจอกับความยากลำบากในการจะคว้าชัยชนะในสักเกมหนึ่ง ให้ได้ด้วยการยิงสัก 2 หรือ 3 ประตู มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่คุณจะทำได้แบบนั้น บางทีลิเวอร์พูลแมนเชสเตอร์ซิตี้และอาร์เซนอลอาจจะถือได้ว่าเป็นทีมที่ยังไม่ดีพอเลยด้วยซ้ำ เพราะทีมอื่นๆในการแข่งขันลีกนี้ พวกเขาต่างก็ทำผลงานได้ดีขึ้นและดีขึ้นมาเรื่อยๆ ตามลำดับ ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้เพราะมันจะขอพาเพื่อนๆ กลับมาดูเรื่องราวความเป็นไปได้ในการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ของเรา โดยเฉพาะอย่างยิ่งในตำแหน่งปากหลังตัวกลางกันบ้าง เมื่อหนึ่งในนักเตะที่เรียกได้ว่าเป็นกระแสข่าวหนาหูกับทีมของเรามากที่สุดณช่วงเวลานี้ ก็คงจะหนีไม่พ้นในรายของทางดีนฮุยเซนปะกรังตัวเก่งจากทางสโมสรเดอะเชอรี่บอร์นมัธ หลังจากก่อนหน้านี้ทางฟาบริซิโอโรมาโนนักข่าวระดับ tier หนึ่งที่มีความน่าเชื่อถือสูงที่สุด โดยเฉพาะอย่างยิ่งข่าวเรื่องการซื้อขายนักเตะ ก็มีการออกมาประสานเสียงตรงกันกับทางเดวิดลินส์เหยี่ยวข่าวสายหงส์คนดังที่ปัจจุบันทำงานให้กับทาง Anfield Index สื่อที่เจาะข่าวของทีมเราโดยเฉพาะ เมื่อพวกเขาทั้งคู่ต่างก็ชี้ชัดลงมาเลยว่าลิเวอร์พูลกำลังจะมีการดำเนินการอย่างจริงจังในดีลนี้ แล้วก็มีโอกาสที่เราจะเดินหน้าคว้าตัวนักเตะตั้งแต่ช่วงต้นของตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้อีกด้วย แม้กระทั่งทางฟลอเรียนแพทเทนเบิร์กอีกหนึ่งนักข่าวระดับ tier หนึ่งจากทาง Sky Sport เยอรมัน ก็มีการออกมาชี้ชัดอีกด้วยว่าเงื่อนไขค่าฉีกสัญญาของฮุยเซ่นที่ตัวเลข 50 ล้านปอนด์นั้น สามารถแบ่งจ่ายได้เป็น 3 งวดด้วยกัน ทั้งนี้นักข่าวจึงเอาประเด็นดังกล่าวข้างต้นเข้าไปสอบถามความคิดเห็นของทางอันโดนีอิราโอรานายใหญ่ของทางบอร์นมัธถึงความเป็นไปได้ในการย้ายทีมของทางฮุยเซ่นที่กำลังตกเป็นข่าวกับทางลิเวอร์พูลดังกล่าว ซึ่งตัวของทางอิราโอราเองก็มีการตอกย้ำถึงความเป็นมืออาชีพของดาวเตะวัย 20 ปีที่เขาไม่ได้ไขว้เขวกับกระแสข่าวเรื่องการย้ายทีมแต่อย่างใดทว่าเจ้าตัวยังคงโฟกัสอย่างเต็มที่กับการทำหน้าที่ให้ดีที่สุดภายในสนาม ส่วนเรื่องอนาคตของเขาก็คงต้องว่ากันไปหลังจากจบการแข่งขันในฤดูกาลนี้ จากสิ่งที่ผมเห็นในทุกๆวันในการฝึกซ้อมและการลงเล่น ผมก็คิดว่าข่าวลือหรือกระแสข่าวทั้งหลายมันไม่ได้ส่งผลกระทบกับฟอร์มการเล่นของเขานะ อิราโอล่ากล่าว ผมยังคงเห็นเขาอยู่ในอารมณ์เหมือนเดิมตามปกติ เขายังคงซ้อมได้ดี ลงเล่นได้ดี และผมคิดว่ากับการที่เขาเป็นนักเตะหนุ่ม บางทีมันอาจจะไม่ใช่เรื่องที่แปลกสำหรับตัวเขาก็ได้นะ เพราะเขาเองก็ผ่านประสบการณ์กับสโมสรใหญ่มาแล้ว ไม่ว่าจะเป็นกับทางยูเวนตุสและ RS โรม่าแม้ว่าเขาจะไม่ใช่ตัวเลือกลำดับแรกตอนที่อยู่กับ 2 ทีมนั้นก็ตาม แต่การที่เจ้าตัวมีประสบการณ์ในสิ่งเหล่านี้ มันจึงทำให้เรื่องของการย้ายทีมถือเป็นเรื่องปกติสำหรับเขา และเราก็มองเห็นเรื่องนั้นได้อย่างชัดเจนด้วย หลังจากฟังเรื่องราวของโอกาสการคว้าตัวนักเตะใหม่เข้ามาเสริมทัพให้กับทีมของเรากันไปแล้ว ข่าวต่อไปของวันนี้พ่อแม่จะขอพาเพื่อนๆ มาดูอีกหนึ่งนักเตะภายในทีมของเราที่ตกเป็นกระแสเรื่องโอกาสในการตบเท้าออกจากทีมแอนฟิลด์ของเราไปเป็นอันดับต้นๆเลยก็ว่าได้ นั่นก็คือในรายของทางฮาวิเอนเลียนมิดฟิลด์ดาวรุ่งอนาคตไกลของเรานั่นเอง หลังจากในการแข่งขันฤดูกาลที่แล้ว เขาเป็นหนึ่งในนักเตะที่ได้รับโอกาสลงสนามมากเป็นลำดับต้นๆ ถึง 34 เกมกันเลยทีเดียว ทั่วมาเปลี่ยนแปลงตัวกุนซือจากยุคของทางเยอร์เก้นคล็อปป์ที่วางมือจากการคุมทีมของเราไป และมาเข้าสู่ยุคใหม่ของทางอาร์เนอร์สล็อตในการแข่งขันฤดูกาลนี้ โอกาสการลงสนามของตัวเอนเลียตก็เรียกได้ว่าลดน้อยถอยลงไปอย่างมีนัยสำคัญ เมื่อเขาเพิ่งจะได้ลงสนามในการแข่งขันพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้รวมไปทั้งสิ้นเพียงแค่ 100 กับอีก 75 เกมเท่านั้น โดยยังไม่มีโอกาสลงสนามเป็นตัวจริงเลย แม้แต่เกมเดียว และได้ลงเล่นในฐานะตัวสำรองไป 13 ครั้ง เรียกได้ว่าเจ้าตัวถูกลดบทบาทและสถานะของเขาลงมาค่อนข้างจะมีความชัดแจ้ง นั่นจึงเป็นหนึ่งในเหตุผลที่อธิบายได้ว่าทำไมมันถึงเกิดกระแสข่าวลือขึ้นมาว่าลิเวอร์พูลอาจจะมีการขายเขาเพื่อแลกกับเงินเข้ามาสู่ทีม และนำกลับไปลงทุนในทีมใหม่ต่อไปในช่วงเปิดตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์ที่จะถึงนี้ ทว่าล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทางแอนดี้โจนส์นักข่าวจากทาง The Athletic สำนักข่าวเชื่อถือได้ของประเทศอังกฤษ ก็มีการออกมาชี้แจงถึงจุดยืนของทางเอลเลียตณปัจจุบันเลยว่า เขาไม่ได้กำลังมองถึงหาโอกาสในการย้ายออกจากทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลแต่อย่างใด เช่นเดียวกันจุดยืนณปัจจุบันของทางสโมสรเราก็เป็นไปในทิศทางเดียวกันว่า พวกเขาจะไม่มีการผลักดันให้ตัวของทางเอลเลียตต้องย้ายออกจากสโมสร หากมันไม่ได้เป็นความต้องการของเจ้าตัวเอง ซึ่งก็หมายความว่าเราน่าจะได้เห็นตัวของทางเอลเลียตยังคงมีอนาคตในแผนการทำทีมระยะยาวของตัวอาร์เนอร์สล็อตต่อไปในฤดูกาลหน้า เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆวกกลับมาดูโปรแกรมการแข่งขันระหว่างทีมของเรากับทางท็อตแนมฮอสเปอร์กันบ้าง เพราะนี่น่าจะเป็นหนึ่งในเกมที่มีความสำคัญมากที่สุดเป็นลำดับต้นๆของทีมเราในการแข่งขันฤดูกาลนี้เลยก็ว่าได้ หลังจากการที่ทางปืนใหญ่อาร์เซนอลสะดุดทำได้เพียงแค่การเปิดสนามเอมิเรตสเตเดียมเสมอกับทางปราสาทเรือนแก้วคริสตัลพาเลซไป 2-2 ในเกมเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมานั้น มันก็ทำให้ระยะห่างระหว่างทั้งสองทีมลดลงมาเหลืออยู่ที่ 12 คะแนนกับทีมของเรา แต่หากทีมของเรานั้นยังคงเหลือเกมในมือมากกว่าพวกเขาอีกหนึ่งนัด ซึ่งหมายความว่าในตอนนี้ลิเวอร์พูลต้องการเพียงแค่ผลเสมอกับทางสเปอร์ หรือต้องการอีกแค่เพียงหนึ่งแต้มเท่านั้น ก็จะการันตีการคว้าแชมป์ลีกสูงสุดของประเทศเป็นสมัยที่ 20 ซึ่งมันก็จะไปเทียบเท่ากับสถิติที่สูงที่สุดตลอดกาลที่ทางปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ทำเอาไว้อีกด้วย ล่าสุดตัวของทางแกรี่เนวิลอดีตแบ็คขวากัปตันทีมระดับตำนานของทางเรดเดวิลเองก็มีการออกมายกธงขาวไปเรียบร้อยแล้วว่าตำแหน่งแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้ก็คงจะหนีไม่พ้นเงื้อมือของทางลิเวอร์พูลและตัวของเขาก็ต้องขอโทษที่เคยทำนายทายทักผิดไปว่าลิเวอร์พูลจะหลุดจากท็อปโฟร์ในการแข่งขันฤดูกาลนี้ ซึ่งเห็นได้ชัดว่าผลการแข่งขันที่ออกมานั้นมันตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิง ทั้งนี้ตัวของทางเนวิลก็เชื่อว่าในการเผชิญหน้ากับทางสเปอร์ในการแข่งขันคืนวันอาทิตย์นี้ ทีมของทางอาร์เนอร์สล็อตจะคว้าชัยชนะมาได้อย่างไม่ยากเย็นด้วยสกอร์ 4-1 มันจะเป็นเกมที่ป่าเถื่อนสำหรับทางลิเวอร์พูลเลยนะเนวิลกล่าวระหว่างที่เขาไปให้สัมภาษณ์พิเศษกับทาง Sky Sport ผมคิดว่าผลการแข่งขันที่ออกมานั้นมันจะลงเอยด้วยชัยชนะของลิเวอร์พูล 4-1 พวกเขาจะยิงได้ 4 ลูก แล้วมันจะเป็นหนึ่งในการเฉลิมฉลองที่ยิ่งใหญ่ที่สุดอีกด้วย ทั้งนี้นอกจากทางเนวิลดังกล่าวข้างต้นแล้ว แม้แต่ทางรอยคีนก็มองไปในทิศทางเดียวกันว่าลิเวอร์พูลจะสามารถคว้าชัยชนะเหนือสเปอร์ไปได้ 2-0 ไหนๆเราก็ฟังความคิดเห็นของทางแกรี่เนวิลที่ปกติแล้วเขามักจะเป็นปรปักษ์กับทีมของเรา ข่าวต่อไปของวันนี้เราจะขยับมาดูทัศนะของทางพอลเมอร์สันอดีตดาวเตะระดับตำนานของทางปืนใหญ่อาร์เซนอลที่โดยปกติแล้วเจ้าตัวก็มักจะแสดงความคิดเห็นเชิงลบต่อทีมของเราด้วยเช่นเดียวกัน เมื่อเขาก็มีการออกมาชี้ชัดเลยว่าบางทีทางสเปอร์อาจจะมีการปล่อยจอยในการเผชิญหน้ากับทางลิเวอร์พูลตอนสุดสัปดาห์นี้ ด้วยการที่พวกเขาจะไปเน้นหนักในการแข่งขันยูโรปาลีกตอนช่วงกลางสัปดาห์หน้ามากกว่า ซึ่งพวกเขาก็กรุยทางมาถึงรอบตัดเชือกได้แล้ว ซึ่งตรงกันข้ามสำหรับการแข่งขันพรีเมียร์ลีกที่ทางสเปอร์เองแทบจะไม่มีลุ้นอะไรแล้ว ท็อตแนมฮอตสเปอร์มีเกมที่ใหญ่กว่าเกมเผชิญหน้ากับลิเวอร์พูลรอพวกเขาอยู่ในวันพฤหัสบดีหน้านะ ดังนั้นผมมองไม่เห็นเหตุผลเลยว่าทำไมพวกเขาถึงจะมีการส่งทีมที่แข็งแกร่งที่สุดลงสนามไปในการแข่งขันเกมนี้ ดังนั้นมันจบแล้วล่ะครับทุกท่าน เมอร์สันกล่าว ผมค่อนข้างดีใจที่มันจะเกิดขึ้นที่สนามแอนฟิลด์ต่อหน้ากองเชียร์ของลิเวอร์พูลที่เข้ามาเต็มความจุของสนาม เพราะหากอาร์เซนอลพ่ายแพ้ในเกมกับทางคริสตัลพาเลซผลลัพธ์ที่ออกมามันอาจจะไม่เหมือนกัน และหนสุดท้ายที่พวกเขาได้แชมป์แฟนบอลก็ไม่ได้รับอนุญาตให้เข้ามาร่วมเฉลิมฉลองกับพวกเขาด้วย ผมมองไม่เห็นทางไหนเลยนอกจากชัยชนะของทางลิเวอร์พูลนะ พวกเขาจะสามารถผงาดขึ้นมาคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ในช่วงสุดสัปดาห์นี้เลย ก็อย่างที่ผมได้บอกไปแล้วว่าสเปอร์จะมีการพักผู้เล่นของพวกเขานะ แล้วต่อให้พวกเขามีการส่งนักเตะที่ดีที่สุดลงสนาม ผมก็ไม่คิดว่าพวกเขาจะสามารถบุกมาเอาชนะลิเวอร์พูลที่สนามแอนฟิลด์ได้อยู่ดี ดังนั้นยังไงเสียตำแหน่งแชมป์ก็จะตกเป็นของทางลิเวอร์พูล แล้วเพื่อนๆล่ะ คิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลย แล้วเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ